สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารว
ท้าลองท้าร วย
ย อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมชาวลิตโลหิตจันทร์ชาวครับ
และน้องเจนนี่เกสรราชรองเมืองค่ะ
จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยพี่เนี่ยเครียดมากเลยเจนนี่
เชื่อค่ะเพราะหน้าเหี่ยวมาเลยจริง
จริงว่า ยังไม่ทันบอกเลยนะ
ก็เห็นไง
มันฟ้องขนาดนั้นเลยเหรอ
มันฟ้องเวลายิ้มไม่ดีนะสักพักจะมีตีนกานะ
โหเครียดเลย
น่ากลัวนะ
จะบอกว่าช่วงนี้อยากหาผลิตภัณฑ์ดีๆให้ตัวเอง
ทำไมใช้ส่วนไหนของหน้าคะ
มันตากแดดบ่อยมันแบบโอ้ยเจออะไรมาเยอะไง
อ๋อในการ cleansing หรือว่าการบำรุงหน้าหรือทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับหน้า
อืมจริงๆก็อยากจะเริ่มต้นเลยนะอยากเริ่มต้นจากการล้างหน้าจากการบำรุงแต่อย่างว่าแหละครับเป็นผู้ชายนี่ลำบากนิดนึงจะเข้าไปทำแบบดู
อืม
professional เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ค่ะ
ทำยังไงดีล่ะ
วันนี้นะคะพี่ชาวจ๋าน้องมีนะคะตัวช่วยมาช่วยพี่แล้ว
จ้ะ คืออะไรครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่เป็นแบบว่าแฟนคลับของรายการท้าลองท้ารวยของเรานะคะคงจะจำได้ว่าครั้งก่อนๆก่อนพี่ชาวจะมาเป็นพี่ปองขวัญนะคะก็มีสองพี่น้องคู่หนึ่งหน้าตาดีมากหล่อมากผิวดีมาก
ครับ อืม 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 จริงหรือเปล่า
เขานำผลิตภัณฑ์มาให้เราลองใช้กันดูปรากฏว่าจะได้ได้โลชั่นไปทาผิวดูสิคะผิวดี
ครับ ใช่ ใช่ที่พี่ทีมงานเคยบอกไหมว่าเอามาแจกแจกแจกแล้วต้องตามกลับไป่ซื้อเนี่ย
ใช ใช่สองพี่น้องคู่นั่นแหละค่ะที่หน้าตาดีๆค่ะวันนี้มาเยี่ยมรายการเราอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาสิ่งดีๆเป็นความสวยความงามมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้ว
จริงป่ะครับ โอ้โหจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าต้องคอยติดตามชมครับ
ค่ะ